ฉันนางชูศรีศรีกรดค่ะ ตัวแทนจากอำเภอหนองเสือค่ะ เป็นสมาชิกที่วันนี้เรามาเข้ารับการอบรมการประดิษฐ์ดอกบัวจาก ผ้าไหมญี่ปุ่นค่ะ ด้วยความที่เราเป็นชาวพุทธนะคะเราก็จะบูชาพระกันด้วย ดอกบัวนะคะ ก็ เป็นความภาคภูมิใจที่เราจะนำเอาศิลปวัฒนธรรมกับความภาคภูมิใจของเรามาประดิษฐ์เป็นงานดอกบัวนะคะ การทำดอกบัวที่เราได้มาปฏิบัติธรรมกันในวันนี้เป็น งานที่ประณีตบรรจงมากค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนของการ ตัดกลีบ ย้อมสี ติดเกสร ทำกลีบเข้าช่ออย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็ประณีตบรรจงมากเลยค่ะ มีความรู้สึกภาคภูมิใจมากในการที่จะทำสำเร็จออกมาในแต่ละดอกนะคะ เป็นการจุดประกาย ในการที่จะทำให้เราไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองให้กับชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จะนำไปสู่การทำรายได้ให้กับชุมชนของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ที่ได้ส่งเสริมได้มาจุดประกายในการทำการประดิษฐ์ดอกบัวจากผ้าไหมญี่ปุ่นในครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ไม่ทำให้มันลูก